เราศึกษาไปเรื่อยๆเราเจริญปัญญาไปเรื่อยๆนะ ความรู้ความเข้าใจมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในใจเราทีละนิดอ่ะ พอเห็นว่า ของคู่ต่างๆเหล่านั้นนะมัน ไม่เที่ยงเกิดดับเปลี่ยนแปลงบังคับบัญชาไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจสั่งเนี่ย ใจจะค่อยๆคลายความยึดถือมากขึ้นนะ ก็คือมันจะเป็นกลางมากขึ้น ครูบาอาจารย์ โดยตำราท่านก็เรียกว่ามีความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวงแหละ อันนี้เป็นปัญญาสูงสุดละ ที่เราจะสามารถพัฒนาได้ พอใจเนี่ยมัน เจริญปัญญาไปถึงจุดที่ ใจเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนะ ถึงจุดนั้นเนี่ยใจมันจะพร้อมเป็นผู้รู้ผู้ดู รู้ซื่อๆ ดูไปซื่อๆเกิดอะไรขึ้นมาก็ ไม่ดิ้นรน ไม่แก้ไขไม่แทรกแซงอะไรเงี้ย ช่วงนั้นน่ะการเจริญปัญญาจะมีคุณภาพมาก ตอนที่ยังไม่เกิด ปัญญาในระดับที่เป็นกลางต่อความปรุงแต่งต่างๆนะ การเจริญปัญญาของเรา บางทีก็มีคุณภาพบางทีก็ไม่มีคุณภาพ บางช่วงใจก็ตั้งมั่นเด่นดวงรู้ซื่อๆอะไรเงี้ย บางช่วงนะมีอะไรเกิดขึ้นใจซึ่งมันฉลาดไม่พอก็เข้าไปแทรกแซงบ้าง เข้าไปแก้ไขบ้าง สมาธิไม่พออะไรเงี้ยก็ถลำลงไปดูบ้าง นั้นบนกระบวนการของการฝึกนะช่วงเจริญปัญญาเนี่ยนะ มันก็มีคุณภาพของการเจริญปัญญา คือคุณภาพเนี่ยมันเกิดจากสมาธิที่ถูกต้องอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือเกิดจากสติปัญญาของเราเองนี่แหละ พอมันเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็คือพอมันเป็นกลางมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับเนี่ยมันก็แทรกแซงน้อยลงตามลำดับ อะไรที่มันเห็นบ่อยๆแล้วเนี่ยมันก็ เป็นกลางกับสิ่งที่เห็นบ่อย อะไรที่ ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นนะของแปลกๆใหม่ๆ กุศลที่มันปราณีตขึ้นอะไรเงี้ยใจไม่เป็นกลางละใจยินดีใจชอบ หรือ อกุศลที่ไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยที่ผ่านมาไม่นึกว่าตัวเองมีความชั่วแบบนี้อะไรเงี้ย ฝึกมาอ้าว ที่จริงกิเลสแบบนี้มีอยู่เต็มหัวใจเลยแต่เพิ่งเห็นอะไรเงี้ย ของแบบเนี้ย ของที่เพิ่งเคยเห็นต่างๆทั้งๆที่มันมีอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละ แต่เห็นใหม่ๆไม่เป็นกลางหรอก นี่พอเห็นไปมากเข้ามากเข้ามากเข้านะ มันเป็นกลางมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จุดที่ ใจเดินถึง ความเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวงนะ มันก็ ถ้าบุญบารมีเราถึงเนี่ย จนถึงจุดหนึ่งนะ ใจมันจะหยุดความปรุงแต่งมรรคผลก็เกิด บุญบารมีเราไม่ถึง ศีลสมาธิปัญญาเราไม่พอ ความเป็นกลางนี้ก็จะเสื่อมลง ใจจะเริ่มดิ้นรนแทรกแซงแก้ไข หาทางเพื่อความพ้นทุกข์ต่อไปอีก กลับมาสู่กระบวนการเดิมเลยทำสมาธิทำสมถะเจริญวิปัสสนา ทำไปสลับกันไปสลับกันมา ทำไปต่อเนื่อง จนถึงจุดหนึ่ง มันก็ เดินปัญญามาจนถึง เป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวงอีก แต่เนี้ยนะนานนะ บางคนเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งปวงหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยไม่ใช่หนึ่งครั้งหมายถึงหนึ่งช่วง เสื่อมไปหลายปีเลย กว่าจะกว่าจะขึ้นมา จนถึงจุดที่เป็นกลางอีกอันนี้ก็ว่าไม่ได้หรอก บุญบารมียังไม่ถึงยังไม่เต็มนะมรรค อริยมรรคก็ยังไม่เกิด